อืม
นี่กล่องยังไม่แกะนะครับ นี่ขาดขาด
มือสั่นข่าวมาก เหมือนกล้องมันหลอกปะ
อืม
สุดยอดส่งวันเดียวถึง พูดได้พี่ไม่เอาเสียงเข้า
อุ้ยทำไมมัน
ฮะ
ทำไมมันกล่องเล็กจังอะ
อ๋อเฉพาะ body ไง
เหรอ
มันไม่ใช่เลน
แต่จะลองยังไงอะพี่ไม่มีเลนส์อะลองไม่ได้นะเนี่ย
ก็เก็บ ก็เก็บไว้
พรุ่งนี้เหรอ
หรือซันเอาไปลองที่บ้าน
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเลนส์มา
ก็ซันมีตั้งหลายเลน ก็ไปลองที่บ้านก็ได้
เดี๋ยว อุ้ยไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเกิดเสียยุ่งเลย
ไม่เสียหรอก
แต่ก็ test ระบบได้ไงพี่อย่างน้อย
เออ
ดูซีลว่าแกะหรือยัง
อืม
อุ้ยเขาแกะซีลแล้วอ่ะพี่ เพราะว่านำเข้ามาเหรอเขาหิ้วมาปะเป็นเครื่องหิ้ว
ก็น่าจะร้านใช่ไหม
ต้องเก็บใบเสร็จนะเนี่ยพี่ไม่งั้นเราไม่รู้ซื้อวันไหน
อืม อืม
อันนี้ลงสามเดือนสาม
มีใบเสร็จ อืม ไม่ไม่ไม่มีเสียงหรอก อันนี้คืออะไร ร้านเหรอ
อืมอ๋อเป็นเครื่องจากต่างประเทศไงพี่ อันนี้อะไรอะนี่คืออะไร อ๋อไม่มีเลนส์เนี่ย
มีเลนเหรอ
ทำไมในนี้มีเขียนว่ามีเลนส์นะพี่
ก็เราซื้อ body ไง
เขาเอาเลนส์ออกเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมไม่เคยซื้อไง
ก็ก็ที่สินค้ามันหมดไงจำได้ปะ เขาก็เลยขายแต่ body แล้วก็
เอออ่ะเช็คสภาพโอ้โห
เป็นไงบ้าง
มีรอยไหมครับ
ลองเช็คดิ มีรอยไหม
ตก นี่มีฝาปิดมาแล้วนี่
อ๋อ มันต้องซื้อใช่ไหม
โอ้โห จาก
Made in อะไร Made in อะไร
Made in มาเลเซียหรือเปล่า
เอ้ยอะไรเนี่ย
Made in อะไร
Thailand
ทำไม Made in Thailand อ่ะ
Sony เหรอ
เอ้าทำไม Made in Thailand วะ
ใช่ ในนั้นก็บอก Made in Thailand
เอ้า
โรงงานมันอยู่ไทยเปล่า
ในในรีวิวอ่ะ
แต่เครื่องหิ้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็คือมันไปตีข้างนอก
นี่อย่างนี้ได้เลยอ่ะสุดเจ๋งเลยอันเนี้ย
อ๋อ AV AV Center ร้านนี้ก็ดีนะ
นี่หมุนได้เลย
อืม อันนี้สามร้อยหกสิบ
มันเป็นรุ่นอะไรอ่ะ
A
A7C
เจ็ด C
A7C คือมันเหมือนแบบมินิลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น
เป็น mirrorless
เอาหัวหัวกะโหลกออกไปอ่ะ
full frame ใช่
อ๋อไม่ใช่ full frame เนาะ
full frame
full แต่อันเนี้ยก็คือ
แล้ว
เนี่ย
อัด purpose ก็คืออัดวิดีโอไม่ตัด
เอ้ย เอาเหรอ
โคตรเจ๋งอะตัวเล็ก
เออเออมันตัวเล็กดีอ่ะ
ไหนไหนอ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกัน
โหแต่ body ปะเนี่ย
body อย่างเดียว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่หมื่นเท่าไหร่นะ
สี่สี่แต่
พี่จ้าไปทำ
จากสี่เก้าฮะ
production เหรอสี่หมื่น
ซื้อเลนส์หกหมื่นเก้า
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอซี
ถ้า
เขาเป็นยูทูบเบอร์
ถ้าไม่ได้เออ ถ้าไม่ได้ทำ production นี่แบบอื้อหือ
เสียดายใช่ไหม
เสียดาย
เขาเป็นยูทูบเบอร์
4K หกสิบเฟรมอย่างงี้ป่ะเนี่ย
กี่เฟรม
ก็ตั้งก็ตั้งเอา
ไม่มันสูงสุดได้เท่าไหร่
ก็
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบไหมถึงวะ
ร้อยยี่สิบแต่ไม่น่าใช้ full ไม่น่าใช่ 4K แล้ว
ทำไมอ่ะ
หกสิบละมั้ง
เพราะว่าถ้า 4K มันไม่ถึง
จริงเหรอ
เออ มันจะ
แล้วมีอะไรแถมมามั่ง
มีแบตเตอรี่
ขอสัมผัสหน่อย
ได้เลย แบตเตอรี่รุ่นเล็กเหรอ
ใส่ของกระจอกกระจอก
โอ้โหยกระชับมือมากเอ้ยแต่มันดูเหมือนวัสดุแบบไม่ค่อยอะไรเลยมากเลยเนาะ ผิวมันอะ
อ่อนเนาะ
แบบดูแบบเออแบบ
ซันเวลาถ่ายถ่ายไลฟ์เราต้องต่อไฟแบบไหน
เบา
อืม
ต่อไฟที่มันเป็น
ต่อไฟเลย ต่อ power bank ได้เลย
AC ใช่ปะแล้วแล้วแล้วสายต่อไฟไม่มีเหรอ
ๆอ๋อถ้า
นี่ให้อะไรมา อันนี้สาย
เฮ้ย
สายต่อไฟมีปะ
ต่อไฟ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
นี่ไง
อืม
อันนี้มันโปรโปรโทษโทษโทษ
ใส่แบตดิใส่แบตดิ ใส่แบต
เฮ้ยแต่ถูกอยู่นะราคาอย่างกับมือสอง
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ใช่
เลย
เหลือสี่สี่อ่ะแก
มือสองก็ราคานี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ถูกเหรอ
ถูก
ไม่รู้เลยไม่
มือสอง
แต่ก่อนแต่ก่อนห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะ
ค่อยไม่ได้เล่นไง
ก็เครื่องศูนย์มันหกหมื่นอ่ะ
รวมเลนนะ
เหมาไม่มีเลนส์อ่ะดูไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เออ ใช่
โอ้ย
set standard ให้ดิ
ไปไกลแล้วเนี่ย
Thailand
ไทยแลนด์อยู่ไหนนอ
ยังอยู่ mirrorless อยู่เลย
นี่ก็ mirrorless นะ
mirrorless เหรอ
นี่
ใช่ mirrorless
เขาเรียก mirrorless ใช่ไหม
ใช่ mirrorless
เออ ไม่มีกระจกสะท้อน
อ๋อ
ไอ้ full frame นี่มันจะตายแล้ว เอ้ยอะไรนะ D D S L R อะไรแบบ
เออมาเจออย่างเงี้ยไม่ไหว
DSLR อืมไม่ค่อย
มันกำลังจะตายแล้ว
โอ้ย
ใช่ มันใหญ่
ใช้ก็ยาก
เดือนอะไร เดือนสาม
เป็นสาม
เวลา
เวลาดูนาฬิกา
บ่ายโมงเหรอ
โอ้ยถ้าได้คลิปมานี่โคตร
สิบสองห้าสิบ
work เลยเนี่ยสิบสี่สามสิบ
สิบสอง
ไม่เอาหรอก เราต้องเอา f หนึ่งจุดสี่
ยี่แปด
นี่
F น้อยครับพี่
ตัวละห้าหกหมื่น
ตลอดตลอดช่วงเลยนะ
เออ คลิกเลย
รวยมาจากไหนเนี่ย
ของซันมี f สองจุดแปดฟิก ตัวละเจ็ดหมื่น
แค่นั้นก็รู้แล้ว
ซัน
ที่แฟนซื้อให้อะใช่ไหม
ซันคม ซันคม
แฟนพี่ซันซื้อให้
เอ้าแบตหมดว่ะนี่
เอา เอาเวลาชาร์จแบตทำไง
ถ้าพี่ไม่มีอย่างนี้พี่ก็ต้องชาร์จกับเครื่อง
ช็อต
พี่ต้องซื้อที่ชาร์จแบตแยกอีก
เนอะ
ผมก็มีที่ชาร์จแบตแยก ไม่งั้นลำบากพี่
ไม่ถ้าซันบอกว่ามี power bank พี่ก็ต่อ power bank อะไรไง
นี่
ก็อยู่ที่นี่ก็ได้ มันออก มันเห็นเท้า มันเห็นเท้า
พี่ต้าซื้อประกันเพิ่มป่ะ
ไม่ได้ซื้อ
น่าซื้อนะ
ไม่น่าซื้อไม่น่าซื้ออย่า
เหรอ
จริงเหรอ
ไปซื้อเออ
ทำไมอ่ะ มันจะไม่มันจะพังง่ายเหรอ
ไม่คุ้ม มันไม่พังหรอกของเนี้ย
ไม่สมมติว่าไปเที่ยวไงแบบตกน้องตกน้ำเลย
อ๋อ
อ๋อ มันรับประกันปีหนึ่ง
เพราะนี่ประสบการณ์ตัวเอง
ตกน้ำเหรอ
ทำไมอะ
ไปภูเก็ตแม่งตกน้ำทะเลเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะ
กล้องอะนะ
ก็ไปเคลมไง
มีประกันเหรอ
มีประกันประกันตกน้ำ
เชี่ย
เป็นไง คุ้มเลย
ประกัน
ใครจะเอาไปตกน้ำวะบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ในนั้นมันมีประกันเขียนระบุอยู่นะว่าหนึ่งปีมันมีอะไรบ้าง
ซื้อเป็นสามปีเลย แล้วมันได้สาม
ยังด่าแฟนอยู่เลยซื้อประกันมาไอเลนนั่นนะ
แล้วมันได้สาม
อันนี้ไทซีเหรอ
ซื้อมาทำแมวอะไรก็ไม่รู้
แกะดิ แกะดิ ไทซีเหรอ
อุ้ยพี่ซันมาหารเฉลี่ยต่อเดือนก็ก็ถูกนะ
แต่เราอะคือกล้องอะเราไม่ค่อย
เวลาพี่ซันไปตั้งไปตั้งถ่ายรูปพี่ซันไม่เสี่ยงเหรอไม่เสียวเหรอ
ไม่เห็นจะเสี่ยงเลยไม่ตกหรอก
ไม่ตกหรอก
ไปตั้งในทรายในในอะไร
เหรอ
อ๋อ ตั้งเอาเหรอ ซันเขามีขาตั้งกล้อง
แล้วเดือนหนึ่งเราจะใช้สักกี่ครั้งคิดดูดิ
ลองดูนะ
มันจะเกิดเหตุไหมเนี่ยคือโอกาสมันน้อยอะ
วันนี้รู้ไงว่าไปเที่ยวดำน้ำอะไรเงี้ยมันก็
นี่ ซันทำไมมันบินสี่เก้า
เออก็ราคาเต็มนะสุดยอดซีเท่าไหร่นะสี่
เราซื้อได้ เนาะ ซีซี
โหลดไปตั้งห้าพัน
สุดๆเลยอะ
ไอ้ไอ้ร้านนี้มันไม่แถมอะไรให้เลยเหรอ
มันเจ็ด เอ้ยมันสามเดือนสาม นั่นน่ะดี
แต่มันลดเยอะแล้วนะ
ไม่ขอแบบกันชื้นกระเป๋าอะไร
โอ้ยนี่มันผ่าน
โอ้
Shopee
อ๋อ
ถ้าไปซื้อที่ร้านอาจจะได้อะแต่ไม่ได้ราคานี้อะ
อืม ใช่ พี่พี่พี่บอกว่าพี่กดโค้ดไม่ได้ มันไม่ยอมเว้ยมันบอกว่า อ๋อ ถ้าราคาหน้าร้านราคาเต็มค่ะไม่ก็คือไม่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 ลดเลยอ่ะ
อ๋อ เพราะจริงๆคนเสียเงินมันคือ Shopee นะไอ้ที่จ่ายส่วนต่างเนี่ยเออ
เหรอ อืมอ๋อมีแค่นี้เองเหรอ ของแถม
อันนี้คือถ่าย unbox เหรอ
ฮะ
un unbox
เดี๋ยวมีปัญหา
อันแพ็คไง
พี่ไปชาร์จแบตก่อน
มีแค่เนี้ย
แค่นี้แหละพี่
แล้วอุปกรณ์อะไรโอเคไหม เปิดเปิดปิด โหมดต่างๆก็ test ไม่ได้อีกเพราะว่าไม่มีเลนส์
มัน test ไม่ได้
เทสไม่ได้ไม่มีเลนส์ทำไงอะพี่
เปิดปิดได้ใช่ไหม เซตค่าเบื้องต้นดิ vivid อยู่ตรงไหน vivid vivid สีสดอ่ะ
ปกติอะพี่ต้องเอามาตั้งไว้ที่นี่ฟังก์ชันปุ่มฟังก์ชันมันเหมือนเอาไว้เลือกเลือกลัดลัดอะนะพี่เราต้องไปตั้งค่าในฟังก์ชันก่อนปุ่ม
อืม
back คือไหนวะ
vivid อยู่ตรงไหน มัน touch screen ได้เปล่า เห็นมันในนั้นบอกว่ามัน touch ได้
มันทัดได้เฉพาะไอ้นี่พี่ตอนถ่าย
เอาเหรอ
เออเนี่ย
สีสันอยู่ตรงไหน
พี่ต้องไปตั้งค่าในนี้ก่อนฟังก์ชันในปุ่มมันแข็งจัง
ภาษาไทยด้วย
ปุ่มแข็งมากเลย
เออไม่มีอะไรแถมเลยนะฟอร์มเนาะ
ไม่มีเลยเลย
มีแบตสายชาร์จ สายคล้องเอง สายชาร์จมันก็มีอยู่แล้วไง
เนี่ยอันเนี้ยพี่ตั้งได้ตามใจชอบ
ไหน
จะให้ปุ่มอะไรเป็นอะไร
ปรับโฟกัสในปรับโฟกัสจับหน้าจับตา จับลูกตาให้มันเคลื่อนไหวอ่ะ ที่มันเซตอ่ะ มันมันมีรีวิวอันนี้ด้วยนะ เซตเซตค่ามาตรฐานของอะไรการตั้งเครื่องของรุ่นเนี้ย
เออพี่ไปนั่งเซตดิไปนั่งทำตามเขาอาจจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ไหนอะ
อืม
คือฟังก์ชันมันเยอะอะผมก็ไม่หมดหรอก
ใช้เมมไอ้นี่เลยนะ เมม
HD ปะ
ตัวดำปะตัวดำเลยไหม
ไม่งั้นไม่ทันใช่ไหม
ตัวดำเออตัวดำแดงดำของแซนดิส
เนี่ยตัวดำ
เอาไอเดียพี่อะเอาไปเล่น
เอา vivid set vivid กัน
กันสั่น กันสั่นห้าเกม
ไม่ไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฟอร์มรู้ไหม vivid อยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลยไม่พี่ซันไง
ที่ภาพอะภาพเราตั้ง
นี่วิวิด
พี่บิดมันคือฟังโหมดที่มันสีสดไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละอยากได้
นี่ไงพี่วิวิด
vivid ยัง
แต่ปกติเราจะถ่าย nature นะ
แล้วก็พี่พี่มันจะปรับ contrast ปรับอะไรได้ความอิ่มสีได้แต่ไม่รู้ไงตอนมันไม่ไม่เห็นนะมองไม่เห็น
อืม อืมเอา standard ไว้แหละ แต่ว่าเราอยากได้สีแค่สด
ถ้าสดพี่เป็น
อ่ะแล้ว
standard แล้วก็ shift contrast ก็ได้เนี่ย shift contrast shift ความอิ่มสีขึ้นไป
เออ แล้ว vivid เพิ่มไม่ได้เหรอ
vivid ก็ได้พี่
เอา vivid เอา vivid
พี่ต้าชอบสีเข้มใช่ไหม
แต่มันจะไม่เหมือนจริงนะมันจะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หลอก นี่กันสั่น
ไม่เพราะว่า Sony มันแบบขาวๆเหลืองๆ
Sony มันเป็นโทนไหนอ่ะมันเป็นโทนไหน Sony มัน
ขาวใสๆอ่ะ
แบบสีผิวคนมันเป็นโทนไหน
เหลืองๆอะ
เหลืองเหรอ
อืม
ติดเหลือง
ต้องไปดูแคนนอนดิสีแบบนิ่งจัดมาก
สีอะไร ส้ม
อืม มันแบบประมาณนั้นเลยอะ
เนี่ยถ่ายแบบไม่ใช้เลนส์นะมีไหมวะ
นี่
ไม่ไม่ได้ มันจะมันจะออกยังไงอ่ะ
มีมีให้แต่ถ่ายไม่ได้ไงแค่กดถ่ายได้เฉย
มีด้วยเหรอ
มันเชะ
ถ่ายไม่มีรูปเปล่า
เออแล้วนี่ถ่ายได้ปะวะ
นี่คือถ่ายเร็วสิบสิบ
อ๋อได้เว้ย
frame per sec
อ๋อนี่หมุนข้างบนเป็นโหมด
อืม ในโหมดมีอะไรบ้างปกติเราถ่ายโหมด
อ้าว ค้างไปเลยมันไม่รู้ว่ากี่วิอะดิทำไงวะ
อืม หายไปเลยเหรอ
หายไปเลยพี่
ปิดดิ
มันไม่รู้ว่ากี่วิ
ปิดได้ป่ะ
คือไอตัว finder นี่มันเป็นแบบ OLED อย่างนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
OLED เนี่ย คือหมายความว่าพอมองในจอแล้วแบบมันคมชัดมาก
โอเลดนี่คือดี อ๋อนี่ติดฟิล์มยังเนี่ยพี่
เอาเหรอ
มองในก็ช่องมองภาพนะมันจะคมชัดมาก
พี่ต้องไปติดฟิล์มเปล่า
เนาะไม่มีใช่ไหม
พี่ต้าไปซื้อฟิล์มมาติดนะเนี่ย
เออ ได้ได้
เป็น 4K แบบ HDR
โหนี่
ก็คือแบบ
สปริงเด้งมากเลยอะ
เออ มันมีแบบสามอันใช่ป่ะเนี่ยมันมีสามอัน
เปิดยังไงอะ
อันเนี้ยลงอันนี้เปิดอันนี้ก็เปิด
นี่ก็เปิดเหรอทำไมช่องเปิดมันเยอะจัง
เห็นมันรีวิวอ่ะ ก็มันเสียบเยอะ
อันนี้กันน้ำปะ
กัน
พูดจริงปะบ้าแล้วไม่มี
ใช่
mirrorless กันน้ำหรอก
ละอองฝนเราละออง
เขาบอกกันน้ำกันฝุ่น
เออละอองฝน
บ้าเหรอ
เออมันก็มันเขียนอย่างนั้นนะ
น่าจะละอองฝน
เป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าน้ำเข้าอ่ะก็คือถ้าตกน้ำอ่ะกันไม่ได้แต่ว่าแบบกันน้ำกันฝุ่น
เฮ้ยตกน้ำไม่ได้หรอกแต่น่าละอองฝนน่ะได้เออน่าจะละอองฝนได้
โอ้โหอยากได้เลยอะทำไงดีอะ
ละอองน้ำละมั้ง
เฮ้ยพี่สันไม่กันเหรอน่าจะ
ไม่กันหรอก
ไม่กันกัน
ไม่ได้เล่นกล้องนานแล้วอ่ะ
ของ
ทำไมอะ
สุดยอด
ของ
ไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยเหรอ
ของซันรุ่นไหนนะตอนเนี้ย
โอ้ผมหนึ่งเลยอะพี่ ไกลกันเลยอะไกลมาก
มาร์กหนึ่งเหรอ
X
เซเว่นหนึ่งเหรอ
X A A
ทุกอย่างสมบูรณ์ไหม
A เจ็ด
สมบูรณ์แบบ
มีรอยอะไรเปล่า
เหลือแต่ลองหาย
ต้องไปซื้อฟิล์มอีกเหรอ
มีรอยที่หน้าจอครับ นิดนึง
ไหนตรงไหนมองไม่เห็นหรอก
เอ้ามันเอา มันเอาไอ้ white balance ปรับ white balance กับปรับ F อันนี้คืออะไร
อันนี้ถ้าอยู่ใน A ก็เป็น F
เป็น F อันนี้เป็น
แต่มัน ขาดข้างหน้า
white balance
ถ้าตัวใหญ่มันจะมีข้างหน้าอีกอันหนึ่ง
เออมันต้องมีข้างหน้าเนาะ มันจะแบบ
ถ้าตัวใหญ่จะมีข้างหน้า
มันจะมันจะไวกว่า ตัวนี้มันไม่มีตรงนี้ อันนี้จะเป็นตรงนี้แทน กับตรงนี้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้อันนี้นะ
เหมือนเราจะใช้แต่นิ้วโป้งไงนิ้วชี้
ใช่
เออ
เราจะชัตเตอร์อย่างเดียว
แต่ถ้าจริง
เออ
ๆ ถ้าเป็นโหมด M อะเขาจะปรับหน้าหลังอะ
เนาะ
ก็ปรับ F กับปรับ
เออ
Speed Shutter แต่เนี้ยลำบาก
มันก็เป็น white balance อันนี้ไม่
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ใช้หรอกโหมด M ถูกไหม
อืม
ไม่นิ้วนะ
แต่ส่วนใหญ่พี่ใช้โหมดวิดีโอและ recording
เนี่ยพี่
ก็ถ่ายก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอก
ดูเหมือนโหมดอะไรมันหายหายไปไหมหรือมีเท่านี้อยู่แล้ว
ไม่เท่านี้แหละ
4K
คือเขาไม่เหมือนไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะเลยเนาะแบบเรียบมาก
แล้วอันนี้อะไรอ่ะซัน
อันนี้เหรอไม่รู้เลยพี่ไม่หรือเปล่า
ไม่
เอาเวลาต่อไมค์ที่มันเห็นต่อตรงเนี้ยอ๋อมันต้องต่อเสียงนี่
อันนี้ไม่ในเครื่องหรือเปล่าแบบเราพูดอย่างเงี้ยได้ยิน
ใช่แต่ถ้าถ้าไม้ไม้ข้างนอกก็เอามามาติดไว้ตรงนี้
อ๋อ ไม่เสียบหัว
แล้วต่อสายเข้าอะไรสักที่หนึ่งอ่า
เข้าตรงนี้เข้าข้าง
ใช่
อ๋อ
ๆเออให้มันมันไลฟ์
สุดยอด
แต่คิดว่าไม้พวกเนี้ยน่าจะทำมาดีขึ้นเยอะนะ แบบว่าที่เสียงลมไม่เข้าหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
การรับเสียง
อืม
โอ้ยระดับนี้น่าจะดีแล้วล่ะ
วิเคราะห์
สุดยอดเลยอะ
นี่ก็ปรับ อันนี้ใช่ไหมความอันนี้ใช่ปะ
อินเตอร์เลท อืม
อะไรนะ
อับสายตา
สายตา ต้องไปส่องดูก่อนว่าต้องสายตา
ถ้าสายตาสั้นปะ
สั้น
เออ
ก็ปรับ
อ่าไปครับ
อะไรนะมันมีอะไรนะเคสอะที่ซันบอก
อ๋อ เคสใช่พี่
ไอ้ยี่ห้อนั้นนะ
กิฟเหรอ
เออกิฟ
ไม่ไม่
กิฟ
กิฟนี้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นแบตอะใช้ได้นานไหม
ริมดีไซน์ อ๋อ มันก็เหมือนใส่แบตไปอีกสองก้อนนะพี่
ที่แบตอะ อ๋อ
แพงมากเลยนะ
เออแต่แพง
เปลี่ยนเอา
ไม่ต้องหรอก เอาเอา power bank เสียบง่ายกว่า
เพราะว่าพี่พี่เสียบอ๋อ เพราะแบงค์ของเราได้เลยใช่ไหม
เออได้เลย
ทำไมอะแบบว่าตั้งตั้งไลฟ์เหรอ
วิดีโอเออแบบสมมติเราไปนอกสถานที่อ่ะ
เขาไปถ่ายคอนเสิร์ต
อ๋อแล้วก็ต้องตั้งยาวๆใช่ไหม
อืม ใช่
โอ้
เห็นเขาเขาไลฟ์เขาเสียบไฟ
ท่านคะ
ไฟมอง
บ่ายโมงแล้วค่ะ
ไฟมองแล้ว
หน้าไล่แล้ว
โอเคครับจบการรีวิวเพียงแค่นี้
จบ การรีวิวถ่ายหน้าถ่ายหน้าหน่อยถ่ายหน้าที่ไล่จบการรีวิว
แล้วไปลง YouTube 4K ป่ะ
ไม่ก็ Full HD ไง